เป็น power amp ขายายเสียงรุ่นเกา่าเปิดเบิ้งกับไฟเข้าอยู่ตัวเป็นยี่ห้อ mkc แล้วก็เบิ้งทางในมันเจ้าของครื่งเพิินวาเปิดบัวด่างทั้งสองข้างกําลังเปิดอยู่ดีๆแล้วมีจิรีวะสัน คอยมาไขาเบิงสภาพก็ผู้ซื้อว่าเก่าอีกดีบุจักว่าสายอย่างต่อสายยางก็สิวัดไฟเบิ่งเลยบ่มันสัตบ่มีไฟออกลำโพงบ่เครื่องนี้บ่มีดีเลยดีเลยวงจรวงการลำโพงสัต์ ข้างนี้บมีไฟออกลำโพงศูนวนส่วนข้างนี้มีสะเอียดวนมีไฟออกลำโพงไฟบวกสังเกตเห็นว่าซีคอนเดนเซอร์ซีคอนเดนเซอร์ฟิลเตอร์ไฟให้เรียบน่านจะเสื่อมสภาพเพราะว่ามีหอยน้ำยาไหลเยื่อออกมาเห็นบ้านี้ น้ำยาลายเยื่อมองมาคือสีเรื่มสภาพแล้วกระสี่เป่าฟุ้นซะก,ก่อนว่าคีฟุ้นลายหลังจากเป่าฟุ้นก็นไม่ได้ซ้ำนี้ แล้วก็สังเกตบวงสายไฟก็มัดเอาบริจอได้มัดเอาค่อยกันซีเก้ไปล้างน้ำซะก่อนเพราะว่าเป่าฝุ่นละลายนี่มันบ่ออกบรสะอาดเลยหลังจากแก้ไปล้างน้ำแล้วเอามาเป่าด้วยลม้อนแล้วก็ไหม่ได้ซ้ำนี้แล้วก็สังเกตเห็นว่ามีลายลายวงจรขาด ลายมงังกรตัวนี้เป็นลายลายไฟหลบลายไฟหลบขาดก็สมเพราะว่ามีไฟบวกออกลำโพงวัดเบิงบามีตัวใดสอดวัดระวางขาอิมิเตอร์กับคอนเรคเตอร์ขาคอนเรคเตอร์อยู่ที่หัวน,นัดสวนขาอิมิเตอร์อยู่ที่ด้านทิงติดแผ่นฮิตซิง ตัวนี้สอดแล้วเพราะว่าวัดขึ้นสองข้างสองเทือวัดขึ้นศูนย์เลยก็เลยเอาเฟิร์สมาใหม่ไว้อันอันทัดมาขึ้นแล้วลงแต่ว,ว่าขึ้นบทจำอันทัดมาอีกก็ขึ้นคือกัน แต่ว่าขึ้นแล้วลงขึ้นเบื้องหนึ่งขึ้นหน่อยเบื้องหนึ่งขึ้นหลายอันนี้กับบสิัทซอนอันเดียวตัวที่ซอ้อนนี่คือซิเมนเบอร์เจ็ดศูนย์สี่แปดสามหนึ่งแปดศูนย์อันถัดมานี่เบื้องบอก อันทัธมานิเมนสามศูนย์ห้าห้ากระซีทอดคอนเนนเซอร์มะหยาบมังกรว่ามันเสียมค่าหลายสัมฤทธ ยังอีกอันนึงทอดออกมาวาัดเบิดทั้งสองอันเลยบางเทอมันอาจจะเสียมค่าเบทั้งสองอันเซมิตเตอร์วัดคอนเนเซอร์มาวัดเลยอันค่าของมันเป็น2,200ัมโค ได้สองสองจุดศูนย์แปดมิลลิฟาลท์หรือว่าสองพันไมโครอันทัดมาตัวนี้เม็นตัวน้ำยาเยิมออกตัวที่น้ำยาเยิมออกนี่ได้ศูนย์จุดแปดมิลลิฟาลท์หรือว่าแปดร้อยไมโครฟาลท์ตัวนี้เซียมคาหลายอี ลดค่ากายเครื่องแล้วค่อยก็เสียาตัวตัวไม้มาใส่แต่ว่าก็สีวัด่าวเมืองก่อนตัวไม้นี้หู้ซึกว่าจะสั่นก่อนแล้วก็คนละสี่ได้1.9ได้สองมิลลิฟาลทดสองพันไมโครฟราลาด เพ่อก็เปลี่ยนเอาทัานซิสเตอร์ตัวที่มันสอดออกแล้วเอาตัวที่มันดีมาใส่เป็นเบอร์3055จากนั้นก็จะมาตาบหอยลายแผ่นปิ้นที่ว่าขาดขาดละลายออกจากกันตาบให้ไฟมันเลนดีตาบตักวัวเสีย,ยหลายเลย ตาตะกัวยังบวพงยังซอกหาเอาลวดมาใส่ต้านเอ,อขาขามาเสริมใส่เพื่อว่าให้มันทับประกันในอนาคตข้างหน้าบางเทีอใส่ตะกัวนี่มันอาจจะแตกแล้วดังนั้นจึงเอาลวดมาใส่ใส่ให้มันแน่นแล้วก็ย้ำตะกัว,กวเติม หลังจากนั้นเขากะชีใสคอนเดนเซอร์หลังจากใสคอนเดนเซอร์แล้วก็อนมามไม้เรียบร้อยแล้วก็สิมาตอสใสไฟ หลังจากตต้สายเรียบร้อยแล้วก็สิมาวัดไฟเบิ่บา่ามันสิเป็นยังไงยังมีไฟออกลำโพงอยู่อีกข้างหนึ่งเดีย๋ยวอีกข้างนึงมีไฟออกลำโพงคือกันแต่เป็นไฟบวกวัดเบ่งซีเนอร์12โวลต์ ซีเนอร์สิบงวนค้มไฟไปเลี้ยง IC ซีออนี่ค้างนี้บบมีเลยบบมีไฟเลยทั้งบวกทั้งลบคําเมืงซ้านี่บบมีเลยวัดเซนเตอร์ขาเมืงขวานี่มีไฟออกลำโพงแล้วค่อยกาสิมาวัดเบึงวัดค่อมขาระวางขายมิเตอร์แล้วก็ขาเบส ว่าว่าน่าตั้งชีเตอร์ตัวใดมันจะผิดปกติตัวที่สองตัวนี้ผิดปกติเพราะว่ามันเป็นศูนย์เป็นศูนเลยส่วนตัวที่สามอันที่สามนี่ได้ศูนย์จุดเดโวลต์อันที่สอันที่สได้ศูนจุดห้าโวลต์ ตอวตัง้งิสเตอร์ตัวที่สองนี่ก็ต้องได้เปลี่ยนออกคือกันเพราะว่ามันผิดปกติมันบดสามารถจะเหตุเวียกได้เปลี่ยนออกเอาตัวใหม่มาใส่ก่อนสิเปลี่ยนทังซิตเตอร์ตัวที่สงสัยว่า มันเทศเวียกบ่าได้ระสีวัดไฟ12โวลตวเบิ่งก่อนไฟ12โวลตวไปเลี้ยงไอซีออฟแอมก็พโกโคดว่าได้เนาะมีมีไฟมาแต่ว่าอีกข้างหนึ่งเบื้องซ้ายนี่บ่มีไฟเลยบ่มีทั้งบวกทั้งลบ บวกลบโบมีเลยหลังจากที่คอยกวดเบ่งก็สังเกตว่ามีซีเนอร์เดอโอด12โวลต์ตัวหนึ่งสอดเป็นซีเนอร์คุ้มไฟเลี้ยง12โวลต์เลี้ยงไอซีออฟแอมสอดอันหนึ่ง แล้วก็เซลอตัวไม้มาแทกให้เบิงมันจะขึ้นข้างหนึ่งบุขึ้นข้างหนึ่งข้างนี้บุขึ้นส่วนว่าข้างนี้วัดขึ้นจเจ้าตัวกวา ขาส้นเกินกระตัดทิมหลังจากใส่สีเนอร์ไปแล้วก็สีวัดไฟเบิงว่าที่ขาสีบ่มีไฟขาสี่กับขาเจ็ดเป็นขาไปเลี้ยงก็ยังบ่มีคือเก่าแต่ว่าก่อนจะข้ามอามาก,ก่อนยังมีไฟข้ามอามาแล้วบ่มีไฟเลย ก็น่าสงสัยค่อยสงสัยว่าแม่ไอซีโอแมมตัวนี้สอนละแต่ว่าค่อยสิร้อยขามันออกเบิรงก่อนแล้วจังวัดไฟอีกใหม่หลังจากร้อยขาไฟเลี้ยงแล้วกับวัดไฟเบิง่ง ประกติด้มีไฟ1 1 9โวลต์มีไฟมาอีกข้างหนึ่งอีกขาหนึ่งที่ปเป็นไฟลบได้ลบ12บโวลต์ก็แสดงว่า i อ o อแมมตัวนี้สอดแล้ว เอามาเบิงเบอร์มันกล้องบบโฟกัสเห็นบบทำผสมเบอร์มันเบอร์อย่างหนึ่งเจ็ดซีซี่ะหนึ่งเจ็ด,ดง ส่วนอันที่ยูเบื้องใต้เป็นตัวไม้ตัวไม้ที่ว่าเสียวมาใส่เห็นบอ่อเห็นเบอร์มันบอ่อหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่หนึ่ง ลังจากใส่แล้วเราก่อสินมาวัดไฟเบรงได้สิบเียดจุดแปดโวลต์ไปบวกคาซีคาซีนี่ลบชิปสองถือว่าถืกต้อง แล้วก็มาละลาวัดเบิงว่าคาเบตเตอร์ตัวนี้มีไฟตกก้อมเท่าใดตัวนี้เขาเปลี่ยนใหม่แล้วได้0.5ก็าด้0.5เกือบท่ว่าเท่ากันเบอร์ทวอันที่ว่าถูกต้องละแล้วก็มาวัดเบิงไฟเซนเตอร์มันก็นานนี้มันลบ ลบสาิบเอ็ดวลเบิ้งเบิ้งขวานี่ได้บันนี้ได้ศูนวลส่วนเบิ้งนี้แมนกอนานนี้มันได้บวก3โวลบันบนี้ได้ศูนวลแล้วหลังจากที่บ่มีไฟออกลำโงพง่รยกาต่อสายสัญญาณเข่าแล้วก็ตอลำโพงใส่เลยแล้วก็เปิดเบง่งก็โบกโกดามันกระดัง ดังปกติแล้วก็บิดเบิงเวลิมตะละอ่านว่ามันใช้งานได้ดีบอแต่ว่าจากการที่ค่อยสังเกตเนี่ยรู้สึกว่าเวลิมเล่งรถเสียงนี้จะมีเสียงดังจดยาดหน่อยหนึ่ง อล้นี้ก็สำเร็จเรียมห้อยแล้วเสียงดังปกติอันนี้มันคอยอามาให้เบิงว่าเปียนอย่างไปแน่ก็มีทั้งซินเนอร์แล้วก็มีทั้งต,ตัสเตอร์สองอันแล้วก็วิลลิมที่ว่ามันดังจดจัดก็ถือว่าเหียมห้อยเครื่องนี้ ປັງເລປົກກະ